ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่กำลังได้รับความนิยมณเวลานี้นะครับ นั่นก็คือพระผงรูปเหมือนหลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปั๋งนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ รุ่นนี้นะครับถือว่ามีการจัดสร้างที่มีเอกลักษณ์ความสวยงามนะครับ เราเรียกรุ่นนี้ว่าพิมพ์โต๊ะหมู่บูชานะครับ ที่มีรูปหลวงปู่แหวนอยู่ด้านหน้า และด้านหลังเป็นรูปโต๊ะหมู่บูชานั่นเองนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2520 นะครับ โดยคณะลูกศิษย์และที่สำคัญนะครับ พระเครื่องชุดนี้ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวก้นบาทนะครับ ที่หลวงปู่แหวนท่านได้ฉันและเหลือเอาไว้นะครับ รวมถึงจีวรเกศานะครับ แป้งเสกนะครับ มากมายหลากหลายชนิดเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ทันหลวงปู่แหวนปลุกเสกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็ติดจีวรด้านหน้าด้วยนะครับ ถือว่าเป็นออปชั่นเสริมนะครับสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ และราคาเช่าหาก็ยังไม่แพงนะครับ ยังไม่แพงนะครับ แต่ว่าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีความน่าสนใจในเวลาปัจจุบันนะครับ ในสายของหลวงปู่แหวน